กราบเรียนท่านนายกสโมสร ในไลออนสากลในภาคสามหนึ่งศูนย์ดีทุกท่านนะครับ ผู้ว่าการไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ดีท่านกำพล เชียนชัยวงศ์นะครับ อดีตกรรมการอำนวยการสากลท่านพงศักดิ์เกศวัติวงศ์นะครับแล้วก็รองผู้ว่าการภาคและอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่านนะครับกับผมไลออนพศิน สินธุพาชีในฐานะประธานฝ่ายจัดงานวันไลออนสากลบริการนะครับ ท่าน วันไลออนสากลบริการสืบเนื่องมาจากว่าในเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับไลออนสากลซึ่งมีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าสโมสรในประเทศไทยมีประมาณสามร้อยกว่าสโมสรและในภาคของเรามีเจ็ดสิบเอ็ดสโมสรถือว่าในเดือนตุลาคมครับเป็นเดือนแห่งบริการนะครับ ในวันนี้นะครับในสโมสรในภาคสามศูนย์ดีทุกสโมสรนะครับทั้งเจ็ดสิบเอ็ดสโมสรก็มาร่วมมือกันจัดงานนะครับ ในวันนี้เราจะมีกิจกรรมในเรื่องของการแจกถุงยังชีพทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็แจกวีลแชร์นะครับก็ เพื่อบริการแก่ประชาชนในพื้นที่ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานครับขอบคุณครับ